BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ AFK ใน map ต่างๆ มีทั้งสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden Anime Rangers X อะไร Crossover รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux rate ดีต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ Grow a Garden อีก 2 ชั่วโมงจะอัปเดต ก่อนอัปเดตเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างในช่วง shutdown ของวันนี้นะครับ ส่วนของแรกเว้ย <laughs> ส่วนแรกเลยคือการ trade สัตว์นะครับเขาเอากลับเข้ามาแล้วก็เอาออกไปนะครับ เหมือนเขาอัปเดต shutdown แล้วก็เผลอเปิด trade เขาน่าจะเผลอเปิดนะครับ เขาไม่ได้น่าจะไม่ได้ตั้งใจเปิด น่าจะเผลอเปิด trade ไปแป๊บเดียวนะครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเขาก็ปิดเหมือนเดิม และในส่วนเรื่องของ การที่มันจะติดสถานะถัดมา นั่นก็คือนี่ครับ เห็นอะไรไหม ปกติจะอยู่ที่ 27 trillion นะของผมอยู่ที่ 27.5 trillion ตอนนี้เหลือ 23.4 trillion เพราะอะไรนะครับ มันมีสถานะใหม่เข้ามานั่นคือแซนดี้แซนดี้มันจะกลืนกินเจ้าตัวของ Sunlight ไปนะครับ ก็คือไอแสงอาทิตย์นั่นอ่ะ มันจะกลืนกินเข้าไป ติดแซนดี้ปุ๊บสถานะแซนดี้มันเลยคูณ 3 มันเลยหายไปเยอะอยู่พอสมควร สิ่งที่เราทำได้นะครับ ตอนนี้นั่นก็คือเราต้องเอาเวทมาลงครับ เวทบวกแซนดี้จะกลายเป็น clay ก็คือดินนั่นเอง turtle อย่าบอกนะไม่มีนะเอ้ว no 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 เอาละเวทไม่มี เต่าอยู่อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ในเรื่องของการเพิ่มสัตว์ เพิ่มกระเป๋าสัตว์เลี้ยงมีมาแล้ว เหมือนเดิม ตัวที่เราต้องใช้ทั้งนั้นเลย แล้วเปิดได้เต่ามาพอดี อ่ะ ลงไป เอาเต่าลงไปก่อน เหมือนจะติดแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ กลายเป็นเซรามิก เอ้า เซรามิก <laughs> กลายเป็นเซรามิก แล้วก็เราสามารถเอามาติด Sunlight กับไอ้นกแก้วอีก Verdant อีกรอบได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 24 ล้านแล้ว ถ้าติด Sunlight กับ Verdant ก็น่าจะประมาณ 30 ล้านป่ะ ไม่แน่ใจ วาง Training Mirror ไปก่อนตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วก็นกอยู่ที่ตัวนู้น <laughs> ไม่มี ตอนนี้ไม่มีนกแล้วไม่เป็นไร รอหลังอัปเดตเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยปั้นมันใหม่ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าหลังอัปเดตมันจะโดน nerf ไหมไอ้เจ้าผลเนี้ย ลืมเลย ก่อนที่เราจะไปรออัปเดตกัน เราจะต้องให้ของขวัญกันก่อน นี่ครับ 3 ชื่อนี้เลย ผมสุ่มวงล้อทุกครั้งนะ ก่อนที่จะเอามาขึ้นชื่อนะครับ แต่ขี้เกียจเอาขึ้นมาในคลิป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว มันยืดเยื้อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ก่อนเมนชื่อนะครับ คลิปนี้แจกเหมือนเดิม แล้วผมบอกไว้เลยว่ารอบนี้เราแจกและคูณครับ <laughs> และคูณตอนอัปเดตใหม่ เดี๋ยวสุ่ม 1 ชื่อนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ คอมเมนต์ชื่อให้ตรงนะ ชื่อเกมนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone เหลืออีก 2 นาทีทุกคน เราใกล้ เราใกล้แล้ว อัปเดตใหม่จุลศิกเฮ้ยจุลศิกใช่อ๋อโทษทีโทษทีวันผมเพิ่งไปดูมาสนุกดีเหมือนกัน อัปเดตใหม่ฟอสซิลนะครับ เป็นอัปเดตที่เห็น sneak มาค่อนข้างที่จะนานเนาะตั้งแต่ 2-3 อัปเดตที่แล้ว แต่ตอนนั้นไม่เอาเข้ามาสักที โอ้โห restock รัวๆ ไปซื้อก่อน 4 3 2 1 และมันต้องมี cutscene Week 1 of Summer ว้ายได้เวลาเลิกพักแล้วจริงๆ เขาก็ไม่ได้พักหรอกนะ แต่เอ๊ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ขุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเจออะไรอะ เดี๋ยวนะ นี่มัน ฟอสซิล เดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ มีเครื่องสแกนด้วย เดี๋ยว แล้วก็ทิ้ง แล้วไปเกี่ยวอะไรกับนกตัวนี้อ่ะ โอ้ย เจอไดโนเสาร์ มองหน้า อุ้ยน่าสงสาร น้องร้องด้วย โอโอโอนาโอนา อันนี้คือ แจกไหม <laughs> แจกไดโนเสาร์ไหมว้าว มีร้านค้าฝั่งนี้ฮะ ดูในเรื่องของร้านค้าก่อน มี quest อันที่2 อันนี้คือเครื่อง craft เป็น mutate ember นะครับ แล้วก็มีต้องใช้ไข่กับ spray cleaning อันนี้เป็น pack seed ใหม่ ว้าว fossil light fossil light กระดูกแสงเหรอ ฟอสซิลเรืองแสง โอเค อันนี้เป็นกล่อง โอ้ มีให้ craft 3อย่างเอง โอ้โหเท่เท่อันนี้เท่อย่างกับ Jurassic World อันนี้ quest นะครับ มี quest มีการปลดล็อกด้วย สตรอเบอรี่50 Heaven เก็บสตรอเบอรี่50 Craft Mutation Spray Ember 2 อัน 2 อันแล้วก็จะได้ไข่คืนมา 2 ลูก และอันนี้ก็คือ Harvest 25 Apple โอเค ได้จ้า อันนี้คือ Dino Egg ครับ เราจะต้อง give pet ใช่ไหม โอเค ใส่เข้าไปแล้วรอ 1 ชั่วโมง ฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำผิดพลาดมาก ๆ เลยครับ มันคืออะไรเดี๋ยวไปดู 37 Robux รอทำไม มาปึ๊บ แล้วก็ เอ๊ะ ทุกคนครับ <laughs> มันไม่ใช่ 37 Robux ของการกด skip ครับ <laughs> โอ้ เมื่อกี้ไม่ได้หัวเราะนะ เมื่อกี้ผมร้องไห้เรามาดูเรื่อง quest ก่อนดีกว่า มันมี quest อะไรนะที่เราจะต้องเก็บสตรอเบอรี่ทั้งหมด 50 ลูกแล้วก็แอปเปิลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราปลูกสตรอเบอรี่ไปก่อน แล้วรีบด้วยไง คือมือผมไวอ่ะ ผมเป็นคนมือไวอ่ะ เอ้า แล้วมีร้านค้าตรงนี้ อ๋อ ยังไม่ใช่ร้านค้า มันเป็นดอกไม้ในอีเวนต์ยังอยู่ครับ ยังอยู่ seed shop น่าจะเปลี่ยนกลับแล้ว เรียบร้อย แล้วก็จะมีผลใหม่ออกมา ผลนี้ราคา 115 Robux ลอง test ด้วย โอเค Burning ขอซื้อก่อน Burning Bud นะครับ เจ้าผลนี้ชื่อ Burning Bud แล้วก็ไปดูฝั่งนู้นมีอะไรมาบ้าง ขอซื้อไข่ก่อน Common โอเคในครับดูในครับก่อนในครับมีอะไรบ้างในครับมีเหมือนเดิมราคาฝั่งนี้มีเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในร้านค้าพืชเข้ามาชนิดใหม่ นี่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 ลองดูสัก10แพ็คก่อนก็ได้เนาะลองดูสัก10แพ็คก่อน Exotic Pack เริ่ม โอ้ Legendary ครับ Hornet Dino Nino สรูไนโนสโร ไนโนสรอ่ะ ต่อ ตึงๆหน่อยพี่ Paradise Petal นะครับ เปิดอีก แล้วก็ Hornet อันนี้ Paradise เหมือนเดิม Paradise โอ้โห อันนี้ Uncommon เลย มี Bone Boo ด้วย <laughs> เป็น bamboo ที่เป็นกระดูก Bone Boo เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมดเลย Dragon Fruit อ้าว หมดแล้ว <laughs> หมดไวแท้ ตรงนี้เราเก็บมา ราคาเหมือนเดิมไหมโอเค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 เลย ราคาเหมือนเดิม โอ้ได้ quest มาหนึ่งอัน มีการ skip quest ด้วยครับ skip quest skip quest <laughs> skip quest quest 1 6ชั่วโมงเลยเหรอ reset ที6ชั่วโมงเลยครับ ส่วนเรื่องครับ เราเอาไข่มาจากไหนวะ ตรงนี้น่าจะตรงนี้หรือเปล่า แล้วมันกดไอ้นี่ไม่ได้ไงประเด็น มันกด skip ไม่ได้เลย ใช่ครับ กด skip ไม่ได้ ไข่น่าจะออกมาจากตรงนี้ ปักไว้ตรงนี้ละกัน โอเค ต้นนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าจะมาล้มแคนดี้อ่ะ ฮัลโหล ใช่ไหม <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นต้นที่ผมเพิ่งปลูกอะไรเพิ่งปลูกไป มันจะเอียงไปไหนวะ มันจะเอียงไปไหนอ่ะ โอ้โห <laughs> กี่กิโลเอ่ย ตอนนี้ในวิกิน่าจะยังไม่มีบอก 7.9 ล้านเหรอ อ่ะ ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็แพงเลยแหละ ถือว่าใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เอาเรื่องนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็รออย่างเดียว รอเจ้าฟอสซิลมาเสร็จนะฮะ <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย มันมาแล้ว อันนี้น่าจะให้ง่ายหรือเปล่า ให้ง่ายปะน่าจะให้ง่ายแหละ อ่ะ ไม่ใช่ละ โอเค จริงๆมันเหมือนมี quest อันนี้ดูอยู่แป๊บนึงนะ นี่ครับ อันนี้หรือเปล่า อันนี้คือ skip quest เท่าไหร่89 Robux ลอง skip ดูไหม ลอง skip หนึ่งที ปั๊บอ๋อฮะปั๊บ แล้วก็ได้ของหนึ่งชิ้น อ๋อ skip ได้แค่นี้เหรอ <laughs> อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า ถามจริง ผมว่าน่าจะอันนี้ครับ น่าจะอันนี้ที่ราคาแพง Dinosaur Egg นะครับผมเนี่ยปั๊บ วางไป โอเค และได้เป็นตัวอะไรมา เฮ้ย เราไม่รู้เลยเนี่ยว่าไข่อันไหนมันอันดับเท่าไหร่บ้าง ได้เป็นเจ้า <laughs> เอ้ยแบกอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยน่ารัก raptor raptor เจ้า raptor นะครับ นี่ 3% จะมีโอกาสทำให้ผลไม้ติดสถานะ amber ซึ่งพืชราคาสูงก็จะติดน้อยเท่านั้น งงไหม <laughs> ยิ่งพืชราคาสูงก็จะยิ่งมีโอกาสติดน้อย แล้วก็บวก 15% ในการ movement speed ของ player นะครับ ประมาณนี้ก็ไม่ได้ไวเท่าไหร่ และตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไปฟักอีกฟองหนึ่งเลย ตอนนี้สิ่งที่ผมสนใจไม่ได้ในแพ็คครับ ผมสนใจในใช้เงินแก้ปัญหาสักนิดหนึ่งครับ ปั๊บเข้าให้ โอเค ขอตัวอื่น ปั๊บ อันนี้เป็นเจ้าตัวอะไรเนี่ย สเตโกซอร์นะครับ ตัวนี้สเตโกซอร์วางไป ดูความสามารถของสเตโกซอร์สิ ความสามารถของสเตโกซอร์นะครับ จะมีโอกาสเก็บเกี่ยวผลไม้ซ้ำกัน 8.22% พืชที่หายจะมีโอกาสทำซ้ำได้น้อยกว่า พืชที่หายาก โทษที พืชที่หายากจะมีโอกาสทำซ้ำได้น้อยกว่า มีโอกาสพิเศษ 5% ที่จะรับผลไม้ประเภทยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่จะทำซ้ำ อันนี้ค่อนข้างงง ผลไม้ยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็น่าจะเป็นผลไม้ใน seed pack ป่ะ น่าจะใช่ อ่ะโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยว <laughs> มาดูกันว่าไอ้เจ้า quest ในนี้ ไอ้เจ้าแพ็คเจ้า seed ตัวนี้จะราคาแพงกว่าหรือไม่ แล้วก็ผมว่าในนี้ไม่น่าได้นะ ในนี้ไม่น่าใช่อันนี้ เท่าที่ให้ผมเดานะ น่าจะเป็นใน quest มากกว่า อ่ะตัวที่เหลือ ใครอยากไปรายต่อไป จริงๆมันก็จำเป็นทุกตัวเลย แล้วก็ยัง trade ไม่ได้ครับ ยัง trade ไม่ได้ผมลองแล้ว อ่ะนี่ คือตัวหลักผมเก็บ <laughs> อ่ะไปแล้วกันเมแคทไป ขอโทษด้วย เราจะจดจำนายไว้เสมอเมีย อ่ะรออีก1 ชั่วโมงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เล่นอัปเดตใหม่ให้สนุกนะครับผม ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ครับผม เจอกันฮะ
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?